กระซิบข้างหูตลอดเวลาตอนเปิดตัว
อะไรฮะ
น้องนานี้หล่อจังวะ
เอ่อ
พูด
ผมพูดตรงผมพูดเองหล่อไหมครับ ไม่ผมถามผมเนี่ย
ไม่ใช่ ถามถึงน้องเขาสิ
อ๋อหล่อหล่อมากหล่อมาก
แล้วพิธีกรคู่ผมฉลาดนะเลือกไปยืนฝั่งนู้นนะ
มันจะได้เห็นความเปรียบเทียบ
ครับ
เฮ้ย ตองกวินเขาก็รอ
เออ
แต่ผมมาเยอะตองกวินอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับต้อนรับทั้ง 3 ท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะเข้าสู่วันนี้ K m Ultra Series เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ K m Ultra Series นะครับ ก่อนอื่นให้ทั้ง 3 ท่านทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่า ครับ นะครับผม
เสียงน้องไม้หน่อยครับโอ้น่ารักสดใส
ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับน้องนานิอุตส่าห์ช่วยกรีดให้
ครับผม พี่ตองสักหน่อยครับพี่ตอง
ครับก็สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ สวัสดีอ่าสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับของอ่านานิทุกคนด้วยครับ
แฟนคลับพี่ตองก็เยอะ
ผม
ครับ
อันนี้รอเลยฮะเต็มตัวเลยฮะ บูธรอเลยฮะ
ครับผม
บูธรอเลยฮะ เชิญเลยฮะ
สวัสดีครับ สวัสสวัส
ยังเลยยังไม่ได้พูดเลย
หลักไฟช็อตนะฮะอ๋อไม่ใช่
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทาง CLEAR MEN นะครับ สวัสดีแฟนๆด้วยนะครับ ก็ ครับสวัสดีครับ อันนี้ครับ
ครับไม่กล้าเสียงดังเลยครับ อยู่ข้างๆน้องนางนี้นี่ฮะสวัสดีทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ อย่างเป็นทางการ
นะฮะเดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ น้องไมค์ครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับผลงานทำอะไรอยู่สบายดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ลำบากผมไม่มาวันนี้นะฮะ
ไม่ต้องเสียงสองครับ
สบายครับสบายดีอยู่
เสียงที่พี่คุยกับผมก็
ไม่ใช่ผมตาม เพราะว่าเมื่อกี้น้องนานี้เขามาเสียงนุ่มแล้วไงผมก็เลยนุ่ม
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตะโกนคุย
ครับ อย่าเลยดีกว่าครับ ให้ให้ให้พี่ตะโกนคนเดียวดีกว่า
ค่ะ
น้องไมค์เป็นไงบ้างช่วงนี้
ของไมค์ตอนนี้ก็มีเอ่อละครเพิ่งจะปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังจะมี on air อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
นี่นี่นี่ติดตามได้นะ
ติดตามเรื่องเรื่องอะไรพอกระซิบได้ไหม
ค่ะชื่อเรื่องมูเกิลค่ะ
อ๋อดูทุกวันเลย
ยังไม่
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 on
ออน
ถ่าย
โอ้ย
สาวๆที่เป็นสายมูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องนี้ก็จะมีบอกว่าเออไปมูที่ไหนบ้างเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดี
ซึ่งตรงกับตัวเราประมาณนึง
อ๋อ
น้องไมค์แสดงเป็นไงบ้างครับพี่บัง
ค่ะ
ดีดี
เคยดูผลงานหนูบ้างไหมคะ
โอ้ประจำติดตามประจำ
ชื่อเรื่องอะไรคะ
ที่ว่าผมเอาแค่รู้ว่าแครอทมาฝากผลไม้ฮะเอาจัดด้วยฮะโอ้ตองขับเลยอะทันเหรอเอาส่วนตองตอนนี้ฮะตัวแทนจากฝั่ง Erling Haaland วันนี้เป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างเลย
ครับตอนนี้ก็อ่าดูในส่วนของเป็นโค้ชของผู้รักษาประตูทีมชาติอ่ารุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับ แล้วก็อ่าเปิดศูนย์ฝึกกวินอะคาเดมี่เป็นเฉพาะผู้รักษาประตูโดยเฉพาะครับผมสำหรับน้องๆที่ชอบเล่นฟุตบอลออกกำลังกายครับผม
เอ่อแต่สายภาคบอลนี่คิดว่าจะมาไหม
อ่าก็
อย่ามาขอร้อง
มีโอกาส
เอ่ออย่าไปชวนฮะ
อย่าไปชวน
สามบาทห้าบาทผมไม่มีนี่ครับ
อุ้ยนะแล้วความรู้สึกรู้สึกอย่างไรบ้างตื่นเต้นไหมกับการมีส่วนร่วมในงานวันนี้ครับของ CLEAR MEN
จริงๆรู้สึกยินดีมากๆนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมเป็นเป็นคือที่ผ่านมามันใช้มาตลอดอยู่แล้วครับผมซึ่งก็ได้มามีโอกาสมาร่วมงานก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ครับผม
นี่มาฝั่งของนานี้บ้างดีกว่า
ครับ
ตัวแทนของฝั่งวีนิซิอุสจูเนียร์
ครับ
ไงความรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
เต้นครับก็จริงๆก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาแบบอยู่ในร่วมงานกับอีเวนต์ Clear Men ULTRA SERIES ครับ แล้วก็เป็นฝั่งของวินิซิอุสด้วยก็ผมก็ชอบเขาเป็นส่วนตัวอยู่แล้วด้วยเพราะส่วนตัวผมก็แอบเชียร์เรอัลมาดริดเหมือนกัน
อ่า อืม
ก็พอได้มาเป็นส่วนแบบตัวแทนในวันนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบรู้สึกรู้สึกดีใจครับ รู้สึกชอบครับ
ปกตินานี้มีแบบออกกำลังกายมีเตะฟุตบอลฟุตบอลไหม
มีบ้างครับมีบ้างครับ ใช่อย่างเมื่อวานผมเพิ่งไปเตะมาเลย
เอาแล้ว
ใช่
ไปเสร็จแล้วสระผมด้วยไหม
โอ้โห
ผมด้วยครับใช้ Clear Men ตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ
นั่นแน่
หวานเจี๊ยบ
เออเหมือนเหมือนเอาเตะบอลเตะบอลมาก่อน
คุณครับ ครับดีเจมาก
แต่คีย์หลักๆ
ครับ
คือสระผมนั่นแหละ
อ่า อันนี้ถือว่าเข้างานคู่กันได้ไปงานคู่ได้
เออ
นะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยต้องมีมาโชว์ฝีเท้าด้วย
ครับ
มาเจอกับตองกวินนะฮะมาลุยภารกิจนะฮะพิชิตรังแคกับ CLEAR MEN พร้อมไหมที่เห็นนามิคุยบอกว่า กวินไม่ไม่เท่าไหร่อะไรไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเขา
ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้พูดเลย
ไม่แต่เขาพูดมาตั้งแต่ในรถแล้วใช่ไหมคะพี่ตองเขาพูดว่าวันนี้แหละ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ผมจะชนะทีมชาติ
อ่า
แต่แต่ผมจะบอกนานี้ว่า คือถ้าไม่ชนะเนี่ย ก็ได้เกียรติประวัตินะได้ภูมิใจ
อ่ะ ภูมิใจครับ
ชนะนี่คือคือมีแต่ได้กับได้นะ
ครับ
นั่นแสดงว่าเนี่ยมีแต่เสียกับเสีย
แต่ทาง ทางทางนู้นเนี่ย ชนะคือก็โอ้โหก็ทีมชาติแต่ถ้าแพ้นี่โดน
เออตัว
โดนสาม
แต่คุณ
พร้อม
ต้องรู้งานนะว่าควรชนะหรือควรแพ้
เออพร้อมแล้วทั้งคู่
พร้อมครับ พร้อมครับ
แฟนๆของน้องพี่ตองทั้งนานนี้พร้อมไหมครับ
โอ้โห เอาสิ รอฮะ รอดวลกันนะฮะ ก็เป็นการดวลกันนะ
ครับผม
แล่นวินิซิอุสนี่
ใช่และวินิชูจะขอส่งมอบภารกิจนะครับ Men on Mission นี่ทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวแทนนะครับ และแน่นอนว่าทั้งพรีเซนเตอร์ของฮาแลนด์วิชูจะเป็นคนส่ง mission มาให้ทั้งคู่เอง
ถูกต้องก็จะให้น้อง WJ m i เป็นผู้ส่งบอลให้กับทั้งสองท่านนะฮะพร้อมนะครับอ่าเดี๋ยวรอภารกิจนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามีวิดีโอ VTR ด้วยนะส่งมอบให้กับทั้งกวินแล้วก็นานี้ด้วยครับ
โอเค
เอาละครับเรามอบลูกบอลแล้วก็เสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านเลยครับ นี่ฮะวินิซิอุส โดยนานิสแล้วก็ Erling Haaland โดยตอง-กวินทร์
ครับผม เอาละครับ หลังจากที่ทั้งคู่ได้รับภารกิจเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำภารกิจไปด้วยกันเลย ข้างในนี้แล้วด้านด้านนอกนี่ก็.